สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยามค่ำๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 สิงหานะครับ สนใจก็ มานำเสนอเป็นของไอ้ Power นะครับ Modify SPX 1000 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ถอดฝาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น 2 หม้อแปลงนะครับ แท่นนี้นะครับ 2 หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับ 18 ข้างละดอกนะครับ 18 ข้างละดอก 15 ข้างละ 2 นะครับ 12 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับแท่นนี้นะครับ เป็นรุ่น 2 หม้อแปลงนะครับ แยก ซ้ายขวาอิสระนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับบางท่านที่ กำลังมองหานะครับ power ราคารากหญ้านะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 083 739 8945 083 739 8945 นะครับ ตอนนี้ผมก็จะขับนะครับ channel 1นะครับ ขับ 18 นะครับ channel 2ขับ 15 2 ดอกนะครับ channel นี้ก็ขับ 18 นะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ on ไว้เรียบร้อยนะครับสวิตช์ on นะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ channel 2นะครับ ขับกลางนะครับ channel นี้ขับเบสนะครับ มาลองฟัง หน้าตู้ลำโพงกันนะครับ เสียงใสนะครับเบสนะครับ ได้สไตล์นุ่มๆนะครับ นะครับ แท่นเดียวนะครับรู้เรื่องนะครับ นะครับ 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 สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับมีตัวไหนที่มาได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้โทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ